แต่ผมบอกเขาแล้วนะครับเช็คว่าผมไม่เอาดอกเบี้ยครับ ก็อย่างที่เช็คบอกผมไว้ว่าไม่ให้เอาดอกเบี้ยเนี่ยดูสิ ยังเอาเงินเข้ามาใส่ในบัญชีผมตั้ง 35,000 เนี่ยแล้วผมจะจัดการยังไงกับไอ้ดอกเบี้ยที่มันเข้ามาในบัญชีผมนะครับเช็คผมเครียดมากเลยเนี่ยครับผมจะรอฟังคำตอบนะครับเช็คแรกเดียว ผมหันไปทางกิบหลัดแล้วนี่ พ่อรู้กัว เรือมันมุ่น ผมที่ทำพรือนี่ อาจารย์ครับ ผมกรีดยางได้น้ำยางวันละประมาณ30โลนะครับอาจารย์ แล้วก็เก็บขี้ยางได้อีกประมาณ10 กิโลนะครับ
อืม
แล้วอย่างนี้ผมจะต้องคิดซะกาตพืชผลยังไงดีครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์เอาไงดีครับหมอบอกเปิด5เซนแล้วครับอาจารย์คลอดออกมานี่จะให้อีกอมาหรือว่าอาจารย์ครับอาจารย์ใจเย็นไม่ได้ครับอาจารย์เนี่ยเปิด5เซนแล้วครับอาจารย์
หากการเข้าถึงภาษาอาหรับของคุณเป็นปัญหา หากความรู้ศาสนาเป็นอุปสรรค หากมีคำถามในหัวมากมายแต่ไม่รู้จะหันไปถามใคร White Channel คือคำตอบของท่าน เรามีนักวิชาการอิสลามประจำสถานีจำนวนมากที่จะตอบคำถามศาสนาให้ทุกท่าน กว่า 1,000 คำถามต่อเดือน 10,000 คำถามต่อปี คำตอบที่จะทำให้การอิบาดะห์ของท่านใกล้เคียงกับอิบาดะห์ของท่านนบีมากขึ้น ให้คุณใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้น คำตอบที่จะทำให้ท่านปลอดภัยจากการบริโภคสิ่งต้องห้าม คำตอบที่จะสร้างความแน่นแฟ้นในครอบครัว คำตอบที่จะช่วยให้ท่านห่างไกลจากชิริกและความงมงาย
ลงไปในคลอง บางทีก็แอบไปนอนในป่า
คำตอบที่จะทำให้ท่านเข้าใจเรื่องการเมืองการปกครองในแบบที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เราเข้าใจ ร่วมกับเราสิครับ สนับสนุนการเผยแพร่ความรู้ให้ไปสู่ทุกหย่อมหญ้า เพื่อนำสู่การเปลี่ยนแปลงสังคม ทำให้การศึกษาศาสนาเข้าไปอยู่หน้าจอของทุกบ้าน ร่วมแรงร่วมใจ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ร่วมกันอีกครั้งกับ
ภารกิจของเราภารกิจผู้ศรัทธา 26 กุมภาพันธ์นี้ อย่าลืมนะครับ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป